นะ ตัวรู้เนี่ยเป็นจิตที่ตั้งมั่นเป็นกลางนะรู้สภาวะทั้งหลายเห็นสภาวะทั้งหลายเกิดดับได้ ตัวรู้เนี่ยมันตรงข้ามกับตัวที่เคลื่อนไปไหลไปนะ จิตที่เคลื่อนไปไหลไปเนี่ยเป็นจิตปกติของพวกเรานะจิตของเรามีปกติหลวงปู่ดูลสอนเลยจิตมีปกติส่งออกนอก ส่งออกนอกคือส่งไปทางตา วิ่งไปดูแล้วก็ลืมตัวเองวิ่งไปฟังแล้วลืมตัวเอง วิ่งไปดมกลิ่นวิ่งไปรู้รสแล้วลืมตัวเองวิ่งไปรู้สัมผัสที่กายแล้วก็ลืมตัวเองวิ่งไปคิดแล้วก็ลืมตัวเองวิ่งไปเพ่งก็ถลำลงไปเพ่งลืมตัวเองอีกนะ ปกติมันจิตมันออกนอกอยู่แล้วเราจะไปสั่งว่าจิตจงอย่าออกนอกเนี่ยสั่งไม่ได้เพราะจิตเป็นอนัตตาเราสั่งไม่ได้ แต่เราถ้ารู้หลักนิดเดียวนะง่ายมากเลยที่จะได้จิตผู้รู้ขึ้นมา จิตที่มันเคลื่อนไปไหลไปเนี่ยเรียกว่าจิตฟุ้งซ่านนั่นแหละพูดง่ายๆนะมันคือจิตที่ฟุ้งซ่าน ฟุ้งไปในอารมณ์ต่างๆซ่านไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะฟุ้งไปในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นะแล้วก็แล้วก็ซ่านแผ่ซ่านไปนะ มันคือจิตที่มีโมหะชนิดหนึ่งเรียกว่าอุทธัจจะความฟุ้งซ่าน นะอุดความฟุ้งซ่านมันดันอยู่มันก็ฟุ้งไปซ่านไปไหลออกไป ความฟุ้งซ่านเป็นกิเลส ศัตรูของกิเลสนะคือสติ ถ้าเมื่อไรมีสติเมื่อนั้นไม่มีกิเลส นะเมื่อไรมีกิเลสเมื่อนั้นไม่มีสติหรอกนะ งั้นวิธีที่เราจะทำให้จิตตั้งมั่นเนี่ยไม่ใช่ห้ามมันไม่ให้ฟุ้งเพราะจิตมันเคยชินที่จะฟุ้งมันต้องไหลตลอด เราไปห้ามมันไม่ให้ไหลไม่ได้นะแต่เราอาศัยสติรู้ทันว่ามันไหล นะเช่นจิตมันไหลไปคิดรู้ทันนะจิตก็จะตั้งมั่นขึ้นมาจิตมันไหลไปเพ่งอารมณ์มันเดียวรู้ทันจิตก็จะตั้งมั่นขึ้นมา อย่าไปดึงให้ตั้งมั่นถ้าดึงให้ตั้งมั่นจะแข็งเกินไปนะให้แค่รู้ว่ามันไหลไป ครูบาอาจารย์บางองค์เลยสอนนะว่าถ้ารู้ว่าจิตคิดจะได้ต้นทางของการปฏิบัติก็คือจะได้จิตรู้นั่นเอง จิตรู้ไม่ใช่ว่าได้โสดานะยังไม่ได้ขึ้นวิปัสสนาเลย แค่เตรียมจิตให้พร้อมที่จะเดินวิปัสสนาให้เดินปัญญาเท่านั้นเอง การที่เราจะฝึกให้จิตเป็นผู้รู้เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะให้เราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งถ้าเราต้องการมรรคผลนิพพานในชีวิตนี้จริงๆนะต้องลงทุน ไม่ใช่นั่งนั่งนอนนอนกระดิกมือกระดิกเท้าไปเรื่อยเพลินเพลินเผลอเผลอไปเรื่อยแล้วจะบรรลุไม่บรรลุหรอก ก็ไม่ใช่นั่งสมาธิโง่ ขาดสติอะไรงั้นก็ไม่บรรลุหรอกนะ ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วคอยมีสติรู้ทันใจที่เคลื่อนไป ใจที่เคลื่อนคือใจที่ฟุ้งซ่านนั่นเอง นะเช่นนั่งหายใจไปพุทโธไปอะไรเนี้ยนะเช่นหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้ารู้สึกตัวหายใจออกรู้สึกตัวเนี่ยกรรมฐานที่เจ้าชายสิทธัตถะทำนะ หายใจเข้ารู้สึกตัวหายใจออกรู้สึกตัวนะ รู้สึกตัวไปแล้วถ้าจิตมันไหลไปคิด จิตมันมีธรรมชาติชอบไหลอยู่แล้วเนี่ยมันชินที่จะไหลหายใจแป๊บเดียวจิตก็จะไหลไปคิดนะถ้ารู้ทันว่าจิตไหลไปคิดนะ จิตที่ไหลไปคิดจะดับอัตโนมัติเพราะจิตที่ไหลไปคิดนั้นไหลไปด้วยอำนาจของโมหะคือความฟุ้งซ่าน ทันทีที่สติเกิดความฟุ้งซ่านดับอัตโนมัติเราไม่ต้องไปดับมันมันดับของมันเอง จิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะแต่ตั้งชั่วขณะ เดี๋ยวก็ไหลอีกไหลอีกรู้อีกไหลอีกรู้อีกนะฝึกอย่างนี้ บางทีก็ไม่ไหลไปคิดนะบางทีก็ไหลไปเพ่งอย่างเรารู้ลมหายใจออกรู้ลมหายใจเข้าบางทีจิตเคลื่อนไปอยู่ที่ลมหายใจนะจิตเคลื่อนไปอยู่ที่ลมหายใจหลวงปู่ดูลก็เรียกจิตออกนอกเหมือนกันจิตจิตมันเคลื่อนจิตมันฟุ้งซ่าน เราก็รู้ทันว่าจิตมันเคลื่อนไปอยู่ที่ลมหายใจจิตมันก็จะตั้งมั่นขึ้นมา อย่าจงใจให้จิตตั้งมั่นแต่ให้รู้ทันว่าจิตเคลื่อนจิตจะตั้งมั่นเอง ฝึกให้มากนะฝึกให้มาก พอฝึกมากๆนะเราจะรู้ตัวทีละแวบทีละแวบนะเดี๋ยวเผลอเดี๋ยวรู้เดี๋ยวเผลอเดี๋ยวรู้ไปเรื่อย นะบางทีก็เดี๋ยวก็เพ่งแล้วก็รู้เพ่งแล้วก็รู้เผลอแล้วก็รู้เนี่ยสลับกันอยู่อย่างเงี้ยนะ ในสุดจิตจะตั้งมั่นขึ้นมา พอไหลคลิกรู้ทันตั้งปั๊บแต่ตั้งเป็นขณะขณะขณะไปเรียกว่าคณิกะสมาธิ นะพวกเราทำฌานไม่ค่อยจะได้ยุคของเราเนี่ยถ้าทำฌานได้จะสอนอีกอย่างหนึ่งนะ แต่ถ้าเราทำฌานไม่ได้เนี่ยเราอาศัยรู้ทันจิตที่เคลื่อนเป็นขณะขณะนี้แหละในสุดจิตเราจะตื่นขึ้นมาเราจะมีความรู้สึกเลยว่าตลอดชีวิตเราที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยตื่นเลย เราหลับเราฝันอยู่ตลอดเวลานะอยู่ในโลกของความคิดอยู่ในโลกของความฝันตลอดเวลาเลยไม่ใช่ผู้รู้ไม่ใช่ผู้ตื่นไม่ใช่ผู้เบิกบานอะไรหรอก หลวงพ่อจะทดลองให้พวกเราดูจิตที่คิดนะ ไม่ใช่เรื่องยากไม่ต้องเครียดง่ายมากเลย เดี๋ยวหลวงพ่อจะหยุดพูดสักแป๊บหนึ่งนะ ระหว่างที่หลวงพ่อหยุดพูดเนี่ยห้ามพวกเราคิดนะ ห้ามคิดนะอ้าวทดลองดู